แอบถ่ายรูปตัวเองกับตัว
ทำอะไร
ค่ะ
เดี๋ยวนี้ก็กินเล่นไม่
ไม่มีลูก ไม่มีลูกสาวสักลูก
ไก่แล้วไก่จะไปเปิดโรงเรียนแล้ว
ให้ไปนั่งเฝ้าไอ้วาไม่นั่งเฝ้า
แล้วน้องกับยายจันนะ
ดูดีนี่คนละวัน ยีวาวันหนึ่งมายี่วันหนึ่งแล้วก็
ไม่จะไม่ยิงดำ
วันหลังวันหนึ่งแล้วก็ยายจันวันหนึ่งเนี่ยใช่ไหม
ไม่เอา
สลับกันเอ้ยสลับคนละวันดิ
ไม่เอา
ทำไมไม่เอาได้ไงก็ฉัน
ไม่เอาขี้เกียจ
ไม่นั่งเฝ้าเธอ เดี๋ยว
ให้วาไปนั่งเฝ้า
ถ้าเอ้ย นี่ถ้ายายวา
พอดียายวานนั่งหลับ
ไปนั่งเฝ้าแล้วนี่ทำไมวะนี่อย่างนี้
นั่งหลับเลย
ไปนั่งศาลา
ไปนั่งศาลา
ยายวาไปนั่งก็สอน แล้วเวลาใครมาแกล้งเลยแล้วก็ไปไล่ตีเขาไปแต่ถ้ายายจันทร์ก็ต้องรอให้รอได้ใครรังแกเธอวิ่งแบบนี้ เปี้ยงกระเด็นนู่นเลยที่ไปนอนในศาลา
นี่เหี้ยแม่งไม่เจอนี่
ไปนอนตักยายวายาวาให้ใครมันนอน
ให้วาดูแลได้นี่
ไม่ได้เดินไม่ยายวาเดินช้าเดินไม่ ยายวากว่าจะเดินช้า
ก็จะเดินเตี้ยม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 ไหม
เออตุ้มเตี้ยมก็พอดีอ่ะ
ไม่ว่าบอกว่าเรียกบีบคืนเขาบอกให้อยู่บ้านอากาศ
อืม
เดี๋ยวไฟเบิด เจ็บ อย่าพูดเยอะพยาบาลจี
เอ้ยอย่าพูดเยอะ
ตายเลย
แต่มามอง
โอ้โหล่วงเป็นแถวเลย
เอ้า นั่นว่าแล้ว
<laughs>
ว่าแล้ว เก็บเร็ว
ที่อยู่กับแม่นี่กับท่านเข้ามา
เอาเข้ากันอีก
ที่จริงมันมีต้นไม้ก็ใช่เริ่มไปเปลี่ยนใจได้
เลขไม่เก่งไพ่
ถ้าไม่เข้ากันอีกยัง
ได้ไพ่โดนอย่างเดียว
ก็จะอยู่บ้านเดียวกันได้ไง
ดู